อู้หลายตัวหลายตัวอู้มาเร็ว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 ฝูงแรกฝูงแรกครับ สวยๆเลยฝูงแรก ฝูงแรกฝูงแรก มาอีกแล้ว หลายตัวหลายตัวครับ ปนินปนิน ห้าหกตัวเล็กใหญ่ปนกัน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้มาลุ้นเซียนยอ อ่างเก็บน้ำครับหากินใกล้บ้าน จะมานไม่มานเนี่ยมาลุ้นกัน มาสองเซียนยอ เวลากับเซียนจู้ อ่าง เก็บน้ำลำเชียงไกรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับ เดิมแล้ว เพียนกับปนิน นินน้อยสองตัว เพียนสอง วงยอสีเส้นเอ็นยี่ห้าครับ ปลาบอน
เดี๋ยว
อืม อืมตะเพียนตะเพียน
เดี๋ยวเขาต้องคุณขึ้นเลยเนี่ยน้ำ
เวลาอยู่ด่านปุ้นได้จับอยู่ เครื่องนี้เป็นปลานิลน้อยแล้วครับ นิลน้อยก็เมนูปลาแห้งนะครับ ปลานิลแดดเดียว อืมตะเพียนตะเพียนสองกับตัวเลย หัวมันศูนย์แห้ง เพียนกับใส่หาเส้นนี่ ใส่ท่อปลาสักเลย อืมอย่างอย่าง นิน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 อุ้ยอุ้ย อู้หลายตัวหลายตัวอู้มาเร็ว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 ฝูงแรกฝูงแรกครับ สวยๆเลยฝูงแรก ฝูงแรกฝูงแรก ไซส์เดียวกันเลยครับ ปลาไส้ห้าเซนหกเซนเลย โลนึงได้อยู่ครับขาดโลนึงเมื่อกี้ ฝูงหนึ่ง ปลายัง หนึ่งตัวหนึ่งตัว เมื่อกี้ฝูกมาฝูงนี้นึงครับวันนี้ มีแต่ใส่งามๆเลย กินไปเรื่อยๆครับยกปัดดวง ไม่มีอาหารไม่มีเหยื่อล่อ วัดดวงอย่างเดียว ปลากระเป้า นึกว่าแต่ปลา ปลากระเป้าปลากระเป้ายังอยู่ได้ปลากระเป้านะ โอ้ ยังเขย่าย้อมัน ตัวสองตัว ต้นเดือนพฤษภา หน่วยนี่คือยังถือปลาแท้ เกาะตอแต่ว่า หนึ่งตัว คุยล้ามกัน ตัวปลานิลตัวครับ ไข่นั่นนะ หนึ่งตัว ชูมาเป็นฝูง สองตัว สวยๆใส่สี่เซนพอดีเลย ปลาอะไรเขย่าโอ้ตะเพียน สมพอสมพอ เขย่าแรง แดงตะเพียน สองตัว เลี้ยงไส้นี่เลยนะ ปลาสัตว์แล้วยี่ไร ถือไปเรื่อยปันละโตสองโตได้ไร เก็บไปเรื่อยๆ อืมอืมมาแล้วมาแล้ว ปลานิลปลานิล นี่ก็ไซส์ห้าเซน หนึ่งตัวครับ สองตัว สามตัวโอ้สี่ตัว เทละทอนี่ไหม ครึ่งโลนสี่ตัว ปลาสี่เซน ตัวละขีด ได้อยู่ หนึ่งตัว ปลาละโต มาแล้วสองตัว ตัวนึงใส่สามเซนครึ่งมัน สามเซนครึ่งนี่ละ เพี้ยนตัวเดียว ปลายังดิ้นต่ำๆอยู่ละ เพี้ยนแต่ ปลาดิ้นแห้งแท้ ว้า ดิ้นใหญ่เนาะ หนึ่งตัวหนึ่งตัว ปลาคืออ้วนแต่ว่ามันกินอย่างวะ
กินแป้ง
นี่จะขี้โพแท้ ไซส์ห้าไซส์หกเซน
มันบ่เข้าในมันบ่เข้าหน้าบ้านมันเล่นตาเข้าหลังบ้าน ว่าประตู
บ่โดด
ประตูหลังบ้านน่ะมันนั่น ฝนตกใส่หลายแล้วมัน พังออกเบิดหัวไม้
มาแล้วสองตัว วันนี้ก็ใส่ ห้าหกเซนนะครับสวยกำลังงามกำลังทอด กินแห้งเท่เลย มาแล้วสองตัวสองตัว จ้างสี่ศูนย์ศูนย์ นั่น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  มาแล้วมาแล้ว ตัวสวยๆ อืมอืม เพี้ยนเตะ ยับยุบยับแต่ตัวมัน โอ้นี่ไง
มันเป็นเอ็นใหญ่แล้วมันซุนแฮง
ศูนย์แห้งเทะ ยบยบเทะ
งอเอ็นใหญ่แล้วมันซุนแฮง
นินครับปนิน น้อยหนึ่งตัว อืมนั่นนั่นนั่น หนึ่งตัวหนึ่งตัวสองตัว อืม นินปนินครับ ข้างหน้าโดด ตัวครับสวยๆสะสมเรื่อยๆ ใส่กำลังทอดเลยครับปนิน อืมอืม อาจจะบันทึก
มันก็รุ่นนี้
หนึ่งตัวครับ เก็บไปเรื่อยๆ ยังหยบหยบหลายตัวรุ่นนั่นนั่นนั่น มาอีกแล้ว หลายตัวหลายตัวครับ ปลานิลปลานิล ห้าหกตัวเล็กใหญ่ปนกัน หนึ่งตัว อืม จวดมาแล้ว เก็บไปเรื่อยๆครับ มารอบตัว ก็ยังดี ยกยอหมายกว้างครับน้ำนิ่ง วางยอรอป่านะครับการยกยอนี่เป็นการวัดดวงที่แบบ ไม่รู้ว่าป่าสิมาทางใด สิถึกบ่ถึกเพราะว่าบ่มีอาหารไม่มีเหยื่อล่อนะวัดดวงอย่างเดียว อืมหนึ่งตัวโอ้มนกี่ตม ตัวเดียว สวยๆ อืม ต่ออีกเตะ อืม อืมหนึ่งตัวครับสวยๆ มันจะโตโลไป งักงัก ยังไม่ถึงโลครับวันนี้ยังไม่เจอ ปลานิลฝูงเจอแล้วแต่ปลานิลโลยังไม่เจอไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่า ลุ้นไปเรื่อยๆ
เหนียว
อ๋ออ๋อนั่นตรง สองตัว อืมโดด มาแล้วมาแล้ว ปลากระเป้าก็มี ปลากระเป้าตัวเก่าละเนี่ย <laughs> นินสองปลากระเป้าตัวหนึ่งครับ วนไปวนมาปลากระเป้าตัวนี้สามรอบแล้ว เขาย่อ
รู้ว่ากูเป็นผู้ใหญ่บุ ว่ากูมาแต่ไสเนี่ย
มีปลา หนึ่งตัว
มันใช่หลายสองมือสามมือ
มาแล้วสองตัวครับ
ทั้งสองสามมือเนี่ยเพิ่นว่าโทรมาบอกกันนะ
มาแล้วครับหนึ่งตัวสองตัว ใส่ขนาดนี้มันก็ขึ้นโอ่งไว้นี่ ปลา บาทละโตสองโตก็ได้
นี่เบียดแล้วก็ยกแต่ใส่จั่งซี้ได้นี่สี่เซน เราบ่ยกสามเซนเทื่อ
นี่มันใส่ ปลามันหาเส้นพอนั่น ใส่หาเส้นหกเส้นพอนั่นปลา
อ๋อเฮ็ดปากมันก็
สี่เส้น ใส่สี่เส้น
มันจะลุ้นอยู่สามมือเดียว เกาะถุงก็เที่ยวได้ที่เลยเด้อนี่สองสาม สอง โอ้ขี่มันดิ
อืม มาแล้ว
กระเป๋าตัวนี้ดู
ปลากระเป้าไม่อีกเลยติ ตัวเดียวบ่ตัวเดิมบ่
โอ้ตัวนี้ตัวน้อยก็ว่างั้น
บังปลากระเป้าอยู่ สองตัวครับ
ข่อยส่งลูกข่อยแล้วพุ่นแล้ว มันที่ได้ไปทางใดมาทางใด
มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับ
มวยแล้วนะ
เวลาหงายย่อละ เงียบแล้ววะถึงหงายย่อ ย่อทอดเดียว ได้หลายอยู่ครับ ปลานิล แต่ปลานิลเลย ตะเพียนก็มีครับแต่บ่หลายส่วนมากก็เป็นปลานิลนะครับ มีแต่ตัวงามๆเลยครับปลานิล สวยๆ ตกเครื่องมือครับบริห่อเขา ป่ายายลาครับห้าโล ห้าโลครึ่ง ป่ายายลางอสามเซนครึ่งกันยังไส้น้อยเนี่ยครับ เพี้ยน ไส้นี่ก็มี เพราะว่ายอสามเซนครึ่ง ปลานิลตัวงามๆกันนี่ ของยายลา ห้าโลห้าขีด มันแข็งฟอร์มทำด้วย ของเซนจูได้แปดโลครับ ยกย่อ
ได้แปดโลผมจุ
ยกย่อแป๊บเดียวถือปลาทอดหนึ่ง
ได้แปดโลผมจะได้
ยกครึ่งมือ ปลานิ่นกับตัวงามครับกำลังทอด
งามด้วย
ถือฝูงนึงแล้วก็ถือเรื่อยๆวันละตัวสองตัวครับได้หลายเอง
ได้โล
ปลาตัวงามหมานอยู่ครึ่งมือ พอได้แก้วอยู่ หากินใกล้บ้านครับมื้อนี้อ่างเก็บน้ำ ลำเชียงไกร อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบน
ท่านได้ไปดอก
หมานอยู่ยกยอเครื่องมือครับ
แล้วผมจังได้มาเฉย
ถือ เป็นฝูงตรงนี้ด้วยกันเป็นปลานิล ถือว่าหมานเครื่องมือได้แปดโล เราไปรุ่นกันไหมครับว่าที่ไปหากินทางใดคลิปหน้า
มันไม่ได้จอดรถนี่ได้มันจอดรถมองพูดก็เห็นรถสร้าง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ